นี่ไงตรวจที่คุณหมอนี่แล้ว
ตรวจเลยค่ะ เพราะว่านอนน้อยมากเลยค่ะ
เนี่ย มันได้ยินเสียงจริงนะคะ
ได้ยินเสียงอะไรคะ
ได้เสียงหัวใจ
หรอคะ
ใช่
แล้วต้องทำยังไงคะ
ต้องใส่ตรงนี้แล้วก็วัดหัวใจ
ค่ะ รออยู่ค่ะ
วัดหัวใจแอปเปิล วัดหัวใจแอปเปิล
ค่ะวัดเลยค่ะ เอามันต้องเอาเข้าไปในเสื้อนะ เห็นคุณหมอเขาทำ คุณหมอต้องทำอย่างนี้ เอาใส่เข้าไปในเสื้อค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ แล้วลงไปอีกค่ะ ยังไม่โดนหัวใจเลยค่ะ ลงไปอีกค่ะ ตรงนั้นแหละโอเค ได้ยินเสียงเต้นไหมคะ ขอฟังหน่อยสิคะ เต้นแรงไหมคะ ไหนฟังหน่อย ไหน ขี้หลอกปะเนี่ย หลอกปะเนี่ย ไหนดึงให้อาหน่อยดิ ปึ๊บ <laughs> โอเค เอามันยังไม่โดนเลยค่ะ คุณหมอ เลื่อนให้โดนหัวใจหน่อยค่ะ ลงไปอีกค่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน แต่อ้ำได้ยินเป็นเสียงอะไรอะ
หัวใจ
หัวใจเต้นยังไง ตุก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  <laughs> เสียงอย่างกับรถอาว่ามันเป็นเสียงรถไฟนะ แล้ววิเคราะห์สิคะคุณหมอเป็นโรคอะไรไหมคะ
ฮะ ไม่เป็นค่ะแต่ว่า
ต้องยังไงคะ เป็นโควิดหรือเปล่า ไม่เป็นเนาะ ฉีดยาด้วย ฉีดยาอะไรวัคซีนโควิดเหรอคะ
ใช่ แต่